สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ตลอดนะครับอ่าโพยประจำของเรานะครับหนึ่งโพยนะครับที่ไม่ลงประจำก็คือน้าอ้วนนะครับอ่าไม่ลงให้น้าอ้วนตลอดเพราะว่าเวลาน้าอ้วนหลุดเป็นนานๆเนี่ยเวลาเข้าเนี่ยชอบเข้าสามตัวนะไม่โต๊ดก็ตรงอ่ะเข้าสามตัวอยู่ๆโป๊ะตัวโพยอื่นผิดปั๊บน้าอ้วนถูกเป้งเจ้าเดียวเลยนะครับสามตัวบ้างสามตัวตรงบ้างโต๊ดบ้าง เวลาเผลอๆเนี่ยเข้าตลอดเวลาเข้าเข้าสามตัวด้วยแล้วก็เข้าชุดเน้นด้วยชุดอย่างนี้เลยชุดเน้นอย่างนี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นไงเราพลาดไม่ได้นะ <laughs> เล็งไว้ห้อยไว้สักหน่อยโดยเฉพาะสามตัวเต็งโต๊ดนะ ห้อยไว้สักนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะ เอาก็มาดูภาพรวมกันละกันนะครับอ่าไล่จากสองตัวก่อนเลยนะครับมีห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหกนะครับ หกศูนย์ หกเก้า หกแปด หกเจ็ดนะครับสามตัว หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกแปดนะครับผมอ่าชุดสามตัวเต็มๆนะครับ หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าหกนะครับห้าหกศูนย์ ห้าหกเก้า หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเจ็ดนะครับอืมแล้วก็ชุดสามตัวนะครับสามตัวเน้นนะครับก็คือหนึ่งห้าเก้า เจ็ดห้าเก้านะครับแล้วก็ห้าเก้า ห้าหกนะครับน่าสนใจตรงที่น้าอ้วนเวลาหลุดไปนานๆเวลาเข้าก็จะเข้าโป๊ะสามตัวอันนี้ทำให้ไม่คิดว่าอืมต้องลงไว้ให้ <laughs> ต้องลงไว้ให้เวลาเข้าเข้าสามตัวจริงๆนะเราเลขส่วนใหญ่จะเข้าตัวเน้นอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยเข้าตัวนี้เลยอย่างนี้ เป็นไปได้ที่โพยอื่นจะหลุดแล้วน้าอ้วนโป๊ะเข้ามาเลยนะ เวลาที่โพยอื่นพลาดเนี่ยมันแบบแทรกโป๊ะสามตัวเลยนะอืม เพราะฉะนั้นอ่านดูกันไว้ก่อนละกันนะครับอ่ะ ท้ายคลิปนะครับนิดนึงนะครับก็เพื่อไม่ให้ลืมนะครับว่า โพยที่เราเน้นแล้วก็จัดอันดับโพยแม่นที่สุดนะครับอันนี้แอดมินยังเหลือของซื้อหวยอย่างโยมนะที่จะเอามาเข้าต่อเรียงต่อมาอีกนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็คือโพยแม่นที่สุดในโลกครับเรายังคงเน้นอยู่นะครับคือซอกกาวนะครับเข้าต่อเนื่องนะสามตัวตรงในงวดก่อนวันนี้อ่า ดุยพลันนะครับจำประเสริฐประเสริฐจันทพันธ์นะเข้าตลอดเหมือนกันนะครับปฏิทินจีนมาแรงอันนี้คือมาแรงเป็นกระแสมาแรงเหมือนกันนะอืมเข้าต่อเนื่องแล้วก็มาแรงเหมือนกันนะครับผมอ่ะ ภาพรวมภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะ ตัวที่ออกก็น่าอยู่ในโซนแถวนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละแต่ว่าตอนนี้เจ็ดสองสองเจ็ดเนี่ยมันชนกันหมดนะฮะชนกันหมดคล้ายๆกับงวดก่อนที่เป็นหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเป็นตัวชนของแทบจะทุกอันนะครับอืมในโพยดังๆนะโอเคนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ